สาหร่ายสไปรูลิน่าพืชที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารที่ช่วยในเรื่องความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียในวันที่ชีวิตต้องสู้ แล้วทำไมสาหร่ายสไปรูลิน่าของ ไบโอแคป จึงช่วยในเรื่องเหนื่อยล้าอ่อนเพลียแล้วทำให้การพักผ่อนตอนกลางคืนดีขึ้นมาฟังลูกจันกันค่ะ ข้อ หนึ่ง สาหร่ายสไปรูลิน่ามีโปรตีนมากกว่าเนื้อสัตว์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วยซ่อมร่างที่เหนื่อยล้าอ่อนเพลีย แล้วที่สำคัญนอกจากตัวโปรตีนแล้วเขายังมีตัว B รวมโฟลิกและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ข้อ สอง สาหร่ายสไปรูลิน่ามีคลอโรฟิลล์ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย และข้อ สาม สาหร่ายสไปรูลิน่ามีกรดแกมมาไลโนเลอิกที่เกี่ยวข้องกับปริมาณไขมันเลวคือ แอล ดี แอล และไขมันดีคือ เอช ดี แอล ซึ่ง หนึ่ง ขวดของสาหร่ายสไปรูลิน่าไบโอแคปนะคะ เขาบรรจุ สามสิบ แคปซูลค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop ร้านขายยาชั้นนำ หรือใครอยากปรึกษาเภสัชโดยตรงนะคะ สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ